กราบสวัสดี เอฟ ซี ชาวช่องทุกท่านนะฮะ ตอนนี้เรานำทุกท่านมาเยือนยังจังหวัดเชียงราย รถทริปของจังหวัดเชียงรายยังไม่จบนะฮะ วันนี้นะฮะเป็นวันเสาร์ ซึ่งวันเสาร์ของจังหวัดเชียงรายก็จะมีงานของถนนคนเดินนะฮะ ตอนนี้เราพักอยู่ที่ Work Den Hotel นะฮะ เป็นโรงแรม Work Den ซึ่งเราเลือกโรงแรมนี้เพราะว่าใกล้กับถนนคนเดินเชียงใหม่ เอ๊ะ ไม่ใช่เชียงรายนะฮะ เราจะพาทุกท่านนะฮะไปท่องเที่ยวยังถนนคนเดินเชียงรายนะ เพราะว่าที่นี่ขึ้นชื่อว่า เป็นถนนคนเดินเชียงรายที่ยาวมากนะฮะ เป็นถนนคนเดินที่ยาวมาก มีของขายเยอะมาก แล้วของกินเยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะ ตามกันไปเลย ตอนนี้เรากำลังหาตำแหน่งถนนคนเดินเชียงรายนะฮะที่ที่บอกว่าใกล้โรงแรมนะฮะว่าไปทางไหนให้ตรงไป ประมาณ แปด นาทีจะถึง อันนี้น่าจะเป็นกำแพงโบราณ เหมือนแจ่งประตู ท่าแพ ตอนนี้ถึงบริเวณทางเข้าของถนนคนเดินเชียงรายแล้ว เห็นไฟอยู่วิบวิบ ถนนธนาลัยอ่าเป็นบริเวณถนนที่ ใช้เป็นถนนคนเดิน ปอเปี๊ยะทอด
อีกแล้วเพราะเรามักมาก
อ่า เซตของทอดนะฮะ ผักทอดปอเปี๊ยะทอด เฟรนช์ฟรายไก่ไม่มีกระดูก เอ็นไก่ทอด
เอาปอเปี๊ยะ
ปลาไข่ทอด
คือ
สิ่งแรกที่ซื้อก็คือเอ็นไก่ทอด แล้วก็ปอเปี๊ยะทอด เป็นหกสิบ อ่า นะฮะปอเปี๊ยะกับเอ็นไก่ทอดเรามาชิมเอ็นไก่ทอดนะฮะ สามสิบบาท ถ้าอยู่ร้านเหล้าก็คือแปดสิบ หกสิบเก้าถึงแปดสิบ
ตั้งแต่ตอนนี้ติดสุด
ร้อนอร่อยเลยครับ ปอเปี๊ยะ อุ่นๆร้อนๆกรอบมาก
กินแบบนี้
อร่อยมาก ในราคาย่อมเยาถุงละสามสิบบาทนะ อันนี้ข้าวหมูทอดกระเทียมพริกสดใช่ก่อน อันนี้อ๋อแล้วก็นี่ข้าวหมูทอดเฉยๆฉันเอาหมูทอดกระเทียมพริกสดแล้วอย่าง
แต่เอาเข้าไรซ์เบอร์ เออมีไรซ์เบอร์รี่
แล้วข้าวสวย
เอา เอาหมูทอดเฉยๆแล้วก็เป็นไรซ์เบอร์รี่ครับ
อ่า
แล้วก็เธอเอานั่นไป
อ่าแล้วก็หมูทอด ครับ เป็น หนึ่งร้อยบาท หน้าตาน่าทาน อ่าสับกันหน้าร้านเลย อันนี้แบบเปรี้ยวใช่ไหมฮะ
วุ้นเส้น
ค่ะ
นี่
ลูกชิ้นทอด ทอดรวม ราดซอสจุกๆเจ้า ต้องผสม ถ้ามีเผ็ดกับหวานเราต้องผสมเท่านั้น
<laughs> สแกนแล้วยายอ่า
จะเป็นตาใดนะครับ อ๋อสามสิบห้าบาทถูกมาก
อะอย่างเหรอ Mango smoothie อ่ะ
Mango smoothie ที่ ดีมากเลย
มีอย่างห้อง
มีไส้
ธรรมดาชีสไมโล
ธรรมดา
อ้อแบบ
ใช่ ใช่ใช่เอาเลย ก็คืออันละ ไปถึงว่าชิ้นชิ้นละสามสิบนะ อ๋อครับอันนี้เอาชีสหนึ่งชิ้นไมโลหนึ่งชิ้นแล้วก็ธรรมดาหนึ่งชิ้น
อ๋อเป็นเซตเซตละสามสิบบาท
ชีสผสมกัน แล้วก็เอาธรรมดา หนึ่งถุงอ่าก็คือรวมเป็นห้าสิบ
<laughs>
ก็ดูว่าก็
จิ้นเนี่ยเหรอ
ฝรั่งชมพู
จ้ะ
เก็บได้ คืนหนึ่งไหวอยู่
ได้อยู่ค่ะ
มีตู้เย็นอยู่ด้วย
ถ้าอยู่ในตู้เย็นได้เจ็ดวันนะเจ้า
อ๋อเจ็ดวัน
ค่ะ อันนี้ อันนี้มีน้ำตาลส้มอมหวานน้อยนึงนี่ส้มอย่างเดียวบ่มีน้ำตาล
อ่าอันก็จะต้อง
น้ำมันเบอร์รี่ค่ะ
ตอนนี้นะฮะเราได้เดินถนนคนเดินจังหวัดเชียงรายแล้วนะฮะ ด้วยระยะทางที่ไกลมากจนตอนนี้ปวดหลังไปหมดแล้วนะฮะ เนื่องด้วยอายุที่เยอะขึ้นทำให้แบบว่าเป็นอุปสรรคในการที่เราจะเดินเพราะฉะนั้น แล้วก็ด้วยอายุด้วยนะฮะเราก็เลยซื้อแต่ของกินนะฮะของแบบของ เสื้อผ้าหรือว่าของใช้ของฝากต่างๆเรามักจะไม่ค่อยได้สนใจแล้วเราจะมักจะสนใจเรื่องของกินมากกว่านะตามวัยที่มันเพิ่มมากขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็มีอาหารต่างๆที่แบบว่าแปลกๆใหม่ๆให้เราได้แบบ ได้ลองชิมได้ลองกินกันเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะว่าสิ่งที่เราได้กินเออได้ได้ช้อปปิ้งมานี่มันมีอะไรบ้างแล้วก็เป็นยังไงนะฮะสำหรับ อี พี นี้ก็ได้พาทุกท่านนะฮะเดินทางมาเที่ยวยังถนนคนเดินจังหวัดเชียงรายแล้วนะซึ่งจัดทุกวันเสาร์นะฮะเนาะ วันเดียวในหนึ่งอาทิตย์นะฮะเพราะฉะนั้นใครแวะเวียนมาที่จังหวัดเชียงรายก็ มาท่องเที่ยวได้นะฮะก็คือเตรียมตัวมาให้ดีเพราะว่าเดินไกลมากนะแต่ถ้าเดินไม่ไกลเหลือแต่คุณนะฮะเนาะที่จะเลือกเดินไม่ไกลแต่เราขอเลือกให้สุดเดินให้เห็นครบนะฮะก็เลยปวดนิดหน่อยนะเพราะฉะนั้น อี พี นี้ก็พาทุกท่านมาเที่ยวแล้วนะฮะ อี พี ต่อไปก็ ฝากติดตามว่า Yingbuarawong จะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนสำหรับ อี พี นี้เขากล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ เต็มไม้เต็มมือค่ะ เดี๋ยวเรามา ดูนะฮะว่าแต่ละเมนูที่เราซื้อมาเนี่ยรสชาติเป็นยังไงใช้ได้ไหมกับราคาหลักสิบนะฮะเนาะส่วนใหญ่ร้านที่เราเลือกก็คือร้านที่อ่าราคาไม่แพงมากนะฮะ อันนี้เป็น มะม่วงสมูทตี้หรือ mango smoothie นะฮะเนาะจากร้าน King Kong Cafe อ่า สามสิบห้าบาทนะ อืม เป็น อ่ามะม่วงจริงนะฮะมะม่วงจริง อร่อย อันนี้อร่อยมากนะฮะ แล้วก็ร้านนี้ข้าวหมูย่างกระเทียมพริก
หมูทอด
หมูทอดอ่าใช่
เออ มีข้าวให้เลือกสองอย่าง
สองอย่างก็คือข้าวปกติกับ
กับไรซ์เบอร์รี่
ไรซ์เบอร์รี่นะฮะ
สนนราคาที่แอบละ
ห้าสิบบาท
มีน้ำจิ้มให้ด้วย
มีน้ำจิ้มนะฮะน้ำจิ้ม ชิมน้ำจิ้มก่อน อืมเค็มเค็มเผ็ดเผ็ด
น้ำจิ้มแจ่วไง
แต่มันเป็นแจ่วนะฮะ
นี่นะ มีอย่างแหมอวดก่อนห่างกินเตี้ย
ชิมก่อนฮะ
<laughs>
เราต้องชิมไปเป็นอันๆไป อืม
แค้นไหม
เข้ากันดีมากครับ ถือว่าทำได้ดีฮะ กินกับพริกแด้
ป๊า
พริก
บ
อืม
นี่ไส้กรอกอี
อืมดีมาก อันนี้เป็น
ของชอบ
ของชอบนะฮะ
ไส้กรอกอี
ไส้กรอกอีสาน เอาแบบ เปรี้ยว
เปรี้ยวไม่วุ้น
แล้ว ไม่วุ้นเส้นนะฮะ
เออ แล้วกูก็เอารีโมททีวีเปิดแอร์
อืม เปรี้ยวจริง
ไม่ ไม่ละสาบาทเนาะ
ไม้ละยี่สิบบาท
ที่ร้านเขาขายอะไรอีก ร้านไส้กรอกอี
แล้วก็มี
คอหมูย่าง
อืมข้าวหมูย่าง
ไม่ซิปก่อน
ไม้ละสิบบาท ฉ่ำๆนะฮะ อุ่นมาแล้ว
แล้วก็เย็นแล้ว
ลองชิมนะ
อืม เหมือนกินหมูกระทะ
เหมือนกินหมูกระทะจริง ฉ่ำ แล้วกินโปรตีนจากเนื้อรู้สึก อร่อยมาก
เมี่ยงแหม
อันนี้ก็คือ
ลูกชิ้นทอด
ทอดรวม อืม มีลูกชิ้น มีฮอทดอก มี เขาเรียกว่า
ปลาเส้น เอ
อืม น่าจะ
แพ็กเกจละยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท มีความแบบ ใส่ ถุงกระดาษ สามารถอ่านได้ งานพิมพ์น้อยชิ้นมากจะส่งให้ลูกค้านะ อ่าค่าเวลาเวลากินได้ แล้วก็อันนี้อีก
เอ้ย อันนี้
หนังไก่
เดียม
นะฮะนี่ชอบมากนะฮะ มันจะมีการหมัก แล้วก็ ชอบกินหนังไก่ ไม่ชอบกินเนื้อไก่ ถ้าเห็นแบบจะ ต้องพุ่งเข้าไปซื้อเลยนะฮะ
อืม อืม
อืม
เดียม
มันจะฉ่ำเมื่อมันมีการหมัก แล้วก็
นี่อย่างนี้
อันนี้ อ๋อ เรากินไปแล้ว
อ๋อปอเปี๊ยะทอดเอ็นไก่ทอด
เอไก่ทอดกับปอเปี๊ยะทอด
อันนี้เป็น
อันนี้ งาน
ไข่นกกระทา เหรอ
มันเหมือนไข่นกกระทาแล้วมันมีไส้นะฮะเนาะ
ไส้อย่างก็ไมโล
มีไมโลกับ
ชีส
ชีส แล้วก็
ราดชีส ราดนม
มัน อืม มันมีราดชีส แต่ถ้า เอาไข่นกกระทาปกติ ราดราดนมจะเพิ่มอีกห้าบาท นี้เราก็เลยลองกินนะฮะ
แต่ไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนแล้ว
ใช่ น่าจะเป็นปกติ
ผิด ไมโล
ไม่มีไม่มีไส้
เออ แต่ไม่กลวงนะ ไม่กลวง
อืม มีความหนึบหนึบ
เออ แน่นแน่น หนึบเหมือน
หนึ่ง
เหมือนอะไร
เหมือนยังลบ
โอ้
ไม่ใช่
ไปซื้อเพราะอะไร เพราะแปลก
เออมีความแปลกเราไม่เคยชิมแบบ
มีไส้
ใช่ไมโลกับ ชีสนะบ้านเราไม่มี
แต่จริงๆคือ
คนทอด
นั่นแหละ <laughs>
ฉ่ำมาก พอเขาเป็นสีเดียวกันเขาก็เลยงงเนาะ
อืมใช่
เพราะฉะนั้นมันอาจจะ
เพราะฉะนั้นมันก็คือ
อ๋อมันจะดำมันน่าจะแยกกันแบบม่วงกับดำ
เหรอ
อือฮึ
อุ้ยแต่แน่นมากมีกี่แกนก็ เจ็ดแปดแกน
อืม
อันนี้แปดแกนยี่สิบห้าบาท
อืม มียี่สิบกับสามสิบถ้ามีไส้สามสิบถ้าไม่มีไส้ยี่สิบ
อืม
ถือเป็นของกินเล่นได้
เป็นเรื่องแต่อิ่ม
นี่น่าจะเป็นไส้ไมโล หรือเปล่า
ครับ จริงไหม
อืม อืมกัดด้วยไส้จริง ไส้ไมโล
อืม
อืมมันก็จะเพิ่มความหวานมานิดนึงเพราะฉะนั้นถ้าใครชอบหวาน
ให้กิน
ก็อาจจะมีไส้หรือว่าราดนมลง เอา
อืม
ชิ้นปกติมาราดนมก็ได้นะ อืม
อิ่มแล้ว
อืม
ตอนนี้เรานำทุกท่านมาอยู่ในร้าน เอาไมค์มาตรงนี้
อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งกริ๊งๆให้เราด้วยนะคะ